พระเยซูคริสต์เริ่มเป็นผู้ที่เริ่มต้นแผนการที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นแผนการที่เป๊ปซี่คริสตจักรแล้วก็ ไม่ว่าจะบริษัทใหญ่ๆต่างๆต้องเอานิมิตนี้มาเป็นเลียนแบบ เมื่อพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์บอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นทั้งในสวรรค์ก็ดีในโลกนี้ก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้น เจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเรา พวกสาวกตกใจนะครับหลายคนคงจะเป็นลมไปเลย พระองค์มีแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นเองแต่ทำไมนิมิตของพระองค์นั้นเนี่ยจะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเนี่ยไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกและก็ประกาศทุกชนชาติ อิสราเอลนี่ยังไปไม่ทั่วเลยพระองค์เจ้า แต่ทำไมพระเจ้าให้นิมิตที่ใหญ่โตมโหฬารมาก พวกสาวกนะครับเชื่อฟังโดยแบบซื่อๆอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเราดูในประวัติศาสตร์ของคริสตจักร เราจะเห็นว่าเหล่าสาวกเหล่านั้นทำได้มากกว่า สิ่งที่เขาเคยคิดจินตนาการสำหรับชีวิตของเขาได้ เขากลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่แม้แต่โลกก็ยัง บอกว่านะครับบันทึกเขาไว้ในประวัติศาสตร์ ถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์ของโลกนะครับประวัติศาสตร์ของโลกบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง คือเหล่าสาวกของพระเยซูคริสต์ ที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของโลก แม้แต่อาณาจักรโรมที่เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็ยังยอมจำนนให้กับคนเหล่านี้ คือสาวกที่ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ และพระกิตติคุณของพระเจ้าไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ถนนทุกเส้น มุ่งไปสู่โรม โรมคือที่สุดปลายในเวลานั้นทุกคนต่างมุ่งสู่โรมและพระกิตติคุณเข้าไปถึงโรมและก็กลายออกมานะครับออกไปทั่วโลกและพระกิตติคุณเมื่อไปที่ไหนการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นที่นั่น สาวกเหล่านั้นไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่พระเยซูคริสต์ให้นิมิตกับเขาและเมื่อเขาเชื่อฟัง และเมื่อเขาทำนั้นมันจะมีอิทธิพลมหาศาลแค่ไหน เพราะฉะนั้นขอให้คริสตจักรบูรณาการของเราชีวิตของเราแต่ละคนนั้นรับนิมิตของพระเยซูคริสต์ที่ให้ไว้ไม่ต้องไปแสวงหานิมิตใหม่ ไม่ต้องไปแสวงหาเส้นทางอื่นอีกแล้วพระเยซูคริสต์ให้อย่างชัดเจนเลย ประกาศพระกิตติคุณจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ ให้เรายอมรับเอานิมิตของพระเยซูคริสต์เป็นนิมิตของเรา เพราะฉะนั้นพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ควรจะเป็นหัวใจของคริสตจักร พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ควรจะเป็นหัวใจสำหรับชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน ผมรับใช้พระเจ้า33 ปีในปีนี้ ผมพูดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือพระมหาบัญชา นะครับเพราะว่ารับเชื่อกับพระกุเสกเขาสอนตั้งแต่ นะครับเริ่มมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆเขาก็เริ่มสอนแล้วว่าให้มีส่วน และก็พอเรามีส่วนพอเราเริ่มเรียนรู้เราเริ่มเห็นคุณค่า คุณค่าในการที่จะทำให้พระมหาบัญชาของพระองค์สำเร็จเพราะพระมหาบัญชาของพระองค์คำสั่งของพระองค์เนี่ยต้องการที่จะให้เราเป็นพรเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นพรให้กับคนอื่นได้เท่ากับการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาสิ่งที่เขาต้องการที่สุดสิ่งที่เขาต้องการที่อยากจะได้รับฤทธิเดชนั้นก็คือพระกิตติคุณ ข้าพเจ้าไม่ละอายเลยในเรื่องของพระกิตติคุณเพราะว่าพระกิตติคุณนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าถ้าใครเชื่อเขาจะได้พบกับความรอดพระกิตติคุณนั้นนะครับเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นั้นสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคนอย่างอัศจรรย์ ถ้าเขาเชื่อเขาจะได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าทันทีถ้าเขาเชื่อเขามีสิทธิไปสวรรค์ทันทีถ้าเขาเชื่อเขาพ้นจากการพิพากษาที่จะตกนรกทันที เพราะฉะนั้นแล้วพระกิตติคุณจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องกล้าที่จะคิดการใหญ่ทำอย่างไรให้คนไทยทั้ง67ล้านคนนี่นะครับได้ยินพระกิตติคุณของพระเจ้าทำยังไงให้ 7,000 ล้านคนในโลกนี้ได้ยินพระกิตติคุณของพระเจ้า เราต้องฝันร่วมกัน เราต้องทำงานนี้ด้วยกันเพราะว่างานนี้เป็นพรของพระเจ้าที่ให้กับมนุษย์ เป็นพรที่ใหญ่ที่สุด ที่เหลือจากนั้นก็คือเศษพระพร คือของแถมที่พระเจ้าให้ แต่พรใหญ่ที่สุดก็คือการรับชีวิตนิรันดร์เอเมน ถ้าเราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วนะขอบคุณพระเจ้านะครับ สิ่งที่พระเจ้าจะให้เราที่เหลือจากตอนนี้ไปนะครับชีวิตที่เหลือเนี่ยที่เราจะได้รับหลังจากมาเป็นลูกพระเจ้าแล้วหลังจากมาเป็นคริสเตียนแล้วก็คือแค่ของแถมที่พระเจ้าให้เท่านั้นเองถ้าพระเจ้าจะให้รถอีกสักคันหนึ่งก็ของแถมถ้าพระเจ้าจะให้บ้านอีกสักหลังหนึ่งก็ของแถม นะถ้าพระเจ้าจะให้เราจะมีชื่อเสียงเกียรติยศสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่ของแถมเท่านั้นไม่ใช่เป็นของจริงพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอให้เรากล้าที่จะฝัน ในการที่จะรับ นะครับพระพรของพระเจ้าแล้วก็ที่จะเป็นพรเพราะฉะนั้นยาเบสนะครับเขาขอน้ำพระทัยของพระเจ้า และเขาขอเนี่ยนะครับว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์นะขอให้เขาเนี่ยที่จะมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นขอขยายเขตแดนของข้าพระองค์ขอให้ข้าพระองค์มีความรับผิดชอบใหญ่ขึ้นขอให้ข้าพระองค์ที่จะเป็นคริสตจักรที่ใหญ่ถ้าอาจารย์โอริอธิษฐานอย่างนี้เลยว่าขอให้คริสตจักรนี้เป็นคริสตจักรมีคนเป็นหมื่นเราจะร่วมกันแบกรับภาระในการที่จะเลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้าคนของพระเจ้าเป็นพรของพระเจ้าในการที่จะช่วยคน อย่างมากมายเอเมน เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าคิดใหญ่กล้าที่จะทำงานหนักกล้าที่จะรับผิดชอบกล้าที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับยาเบสจึงกล้าขอจากพระเจ้านี่คือความ ดีที่มีอยู่ในชีวิตของยาเบสและพระเจ้าทรงพอพระทัยอย่างมากประการที่3นอกจากยาเบสจะเป็นผู้ที่ต้องการนะครับพระพรของพระเจ้ามากขึ้นต้องการมีความรับผิดชอบมากขึ้นต้องการมีนิมิตที่ใหญ่ขึ้นต้องการทำงานใหญ่มากยิ่งขึ้นยาเบสตระหนักดีว่าถ้าพระเจ้าประทานพระพรให้กับเขาในการที่จะดูแลนะครับบริษัทที่ใหญ่ขึ้นในการที่จะดูคนให้มากขึ้นในการที่จะมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนั้นเขาไม่สามารถทำด้วยกำลังของเขาเองได้ เขาไม่สามารถจะกระทำตามความฝันของเราได้ที่เขาจะไปไกลจนถึงที่สุดนั้นยาเบสตระหนักในสิ่งนี้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่3ที่ยาเบสขอพระเจ้าก็คือขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ คำว่าพระหัตถ์นี่นะครับในพระวจนะของพระเจ้าหมายถึงฤทธิเดชของพระเจ้า พระหัตถ์หมายถึงนะครับฤทธิเดชของพระเจ้าเพราะนั้นยาเบสรู้ดีว่านะครับถ้าพระเจ้าขยายอาณาเขตให้กับเขาถ้าพระเจ้าขยายแผ่นดินให้กับเขาถ้าพระเจ้าขยายความรับผิดชอบเขาถ้าพระเจ้าขยายนะครับความยิ่งใหญ่ในการดูแลคนจำนวนมากมายฝูงแพะฝูงแกะนับเป็นหมื่นๆแสนๆตัวและคนเป็นพันๆ คนอย่างนั้นเนี่ยเขาทำด้วยกำลังของเขาไม่ได้ เขาตระหนักดีว่าเขาต้องพึ่งกำลังที่มาจากพระเจ้า เพราะนั้นเขาจึงขอให้พระหัตถ์ของพระเจ้าคือฤทธิเดชของพระเจ้านั้นอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ยาเบสจึงขอจากพระเจ้า นะครับขอว่าขอให้ฤทธิเดชของพระเจ้านั้นอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นยาเบสขอ พระหัตถ์ของพระเจ้านั่นคือการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่านะครับ เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติโอ้มันงานใหญ่มาก แต่ถ้าเราอ่านในพระกรรมนะครับในพระธรรมกิจการ แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดช ใช่ไหม เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานเพื่อเรา ในกรุงเยรูซาเล็มยูเดียสมาเรียจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก เพราะฉะนั้นพระเจ้าขยายความตรงนี้ให้กับเราได้มองเห็นอีกว่านะครับ ถ้าเราจะทำงานใหญ่ของพระเจ้านั้น เราไม่สามารถทำด้วยกำลังของเราได้ คนฝ่ายวิญญาณต้องการพระวิญญาณ ถ้าเราจะทำงานฝ่ายวิญญาณเราต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณคือคนที่มีฤทธิ์เดช คนที่มี นะครับชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนที่มีฤทธิ์เดชของพระวิญญาณที่อยู่ในเรา พระคัมภีร์บอกแล้วนะครับ เมื่อพระเยซูบอกว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปนั้น พระองค์จะส่งพระผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะอยู่กับเราที่จะช่วยเราในการดำเนินชีวิตและหลายครั้งชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยครับเราลืมพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราลืมฤทธิเดชที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้เพราะนั้นความฝันของเราความปรารถนาของเราความต้องการของเราไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้เพราะว่าเราลืมพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ภายในเรา เราไม่ได้ใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณเราไม่ได้ใช้ผลแห่งพระวิญญาณเราไม่ได้ใช้ฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณในการที่จะทำภารกิจแห่งฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าเราจึงไม่สามารถจะทำงานสำเร็จได้คริสตจักรของพระเจ้าจะไม่มีฤทธิเดชถ้าคริสตจักรของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงพระผู้ช่วยให้รอดของเราคือพระเยซูคริสต์และก็พระผู้ช่วยในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ และหลายครั้งนะครับชีวิตของเราเราเน้นของประทานฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นสิ่งที่ดีฮะ แต่หลายครั้งเราลืมเรื่องผลแห่งพระวิญญาณ ของประทานฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรให้กับคริสเตียนทุกคนแต่จะต้องใช้ควบคู่กับความรักต้องใช้ควบคู่กับผลแห่งพระวิญญาณและเราสามารถจะเป็นพรอย่างมากมายถ้าเราดูในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม1โครินธ์นั้น ใน1โครินธ์บทที่12ได้พูดถึงเรื่องของประทานฝ่ายวิญญาณบทที่4พูดถึงการใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณ และก็คริสตจักรโครินธ์มีปัญหามากในเรื่องของการใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณเพราะว่าคริสตจักรโครินธ์ไม่มีผลแห่งพระวิญญาณ คือบทที่13คือความรักในกาลาเตียบทที่5ข้อ22 23บอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั่นคือความรักความปลาบปลื้มใจความปราณีความดีความอ่อนสุภาพนะครับการรู้จักบังคับตน ในผลทั้ง9อย่างในพระวจนะของพระเจ้าที่บอกนั้นมันสามารถจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจะเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราจะมี character มีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไปเมื่อพระวิญญาณพระเจ้าในครอบครองเราแล้วก็ผลพระวิญญาณผ่านจากชีวิตของเรา คนของพระวิญญาณนะครับจะเป็นคนที่มีสง่าราศีเอเมน